อ่าเจริญพรเนาะ <coughs> ทุกท่านทุกคนที่เข้ามา วันนี้เราก็มาชมบรรยากาศ ศาลาเนาะด้านนอก อ่าแล้วก็พื้นที่ด้านนอก อ่า เป็นวัดป่า อ่างเสือนอนเนาะ มาดูงาน หลังจากไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้วนะ วันนี้ก็เลยอัปเดตให้ดูเนาะสาธุโยมพี อัปเดตให้ดูศาลา อ่าแม่ละดามาแล้ว เพิ่งได้พัก <laughs> วันนี้ เพิ่งได้พักอันนี้คือทางขึ้นมา ตั้งเสาไฟเรียบร้อย อ่าเหลือแต่ เหลือแต่เดินไฟเนาะ เก็บเงินบ่ นี่หยัง ก็มีบริเก็บครับ กาแฟมาถึงแล้วเนาะ อนุโมทนากับโยมอะไรเนาะส่ง เจ้าของสวนกาแฟ น้ำผึ้ง แล้วก็กาแฟสดโอ้ยโมทนาเด้อ อย่างสวยเลยเนาะ หญ้าก็เขียวนะหญ้าเขียวขึ้นละ ติดนะแป๊บเดียวปลูกแป๊บเดียวติดละ อีกอึดใจเดียวก็เสร็จแล้วเนาะปูกระเบื้องเหลืองานปูกระเบื้อง แล้วก็เก็บงานฝ้านิดๆหน่อยๆ ก็เสร็จแล้วเนาะ สามารถ เอาแบบวัดเราไปทำได้นะ <laughs> เขาขอแบบหลายคนแล้ว <laughs> เขาขอแบบไปทำ อยากได้แบบนี้ว่างั้น อ่าแม่มุกดาเนาะ โอ้ต้นไม้ชุ่มชื่นดี ชุ่มฉ่ำดี อ่าต้นไม้ชุ่มฉ่ำนะปลูกใหม่เนาะ นี่ด้านข้างเราก็ทำเป็นสวนป่า นี่ต้นไม้ ต้นอันเก่าๆอะไรนี่แหละเก่าๆ นี่อะไรคันเก่าบ่ จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน คันเกาหรืออะไรนี่แหละ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้น <coughs> ลืมละ ลืมละลืมละ อ่าปลูกต้นไม้ ต้นต้นคันเกาบ่ กันเกาบ่อะไรนี่แหละ เอาไม้ล้อมมาปลูกเลยเนาะประมาณสามปีเป็นร่มนะ เป็นร่ม สามปีนี้จะเป็นร่มเงาเลยเนาะ สวย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำใหม่กันห้องน้ำสงฆ์ วันนี้ก็เก็บงาน เก็บงานแล้ว เป็นวันจ่ายค่าช่างวันนี้ ห้องน้ำพระสวยว่างั้น ห้วยห้าก็กินข้าวบ่นะ
หิวเลยผม
หิวข้าวแล้ว โอ้ยหาเงินได้บักหลายกินต้มมาม่าเนาะอันนี้
ไม่เร็วไงมันลักษณะแล้วก็เลยต้มมาม่าห้องท้องไปเลย ไม่เร็วไงเลยบริสามถุง
โอ้ยมื้ออื่นก็ได้ดอกบ่ลุบทุนดอกบ่ได้ลงทุนจักบาท <laughs> เฮ็ดอีกจักสองมื้อก็ได้ดอก
ก็ตรง
อันนี้ถือว่าเป็นงานทดลองเด้นี่ บ่อย่าว่ากอมบ่กอมเถอะเพราะว่า มันมันเป็นงาน ทดลอง อันนี้ด้านหลังด้านหลังเนาะ ด้านหลังก็จะทำห้องรับพระเถระสักห้องหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะกั้นเอา กั้นเอาเนาะ อ่ารอบข้าง หลังสลานอนได้ยังครับได้ได้ได้เนาะ <coughs> อ่าวันที่สิบเก้าเดือนเดือนหน้าเนาะมาร่วมกันถวายเด้อถ้าเสร็จนะ น่าจะเสร็จนะ วันที่สิบเก้าเดือนหน้าเนาะมาร่วมกันถวายศาลา อ่าที่วัดป่าอ่างเสือนอนด้วยกันเนาะ อ่าแท่นพระก็เสร็จแล้วเนาะ อ่าเสร็จแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเก็บให้ช่างเก็บสีสักหน่อยก็จะได้เอาพระมาตั้งไว้แล้ว เนาะ เป็นยังไงบ้างแท่นพระ ปูกระเบื้องยัง พระก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาตั้งเนาะให้เก็บสีก่อน จะมาตั้งแล้วก็คุมผ้าไว้ก่อน นี่แหละเนาะ background ก็จะประมาณนี้ในศาลา ข้างบนอาสน์เสร็จแล้วเนาะปูกระเบื้องเหลือด้านด้านหน้าทีนี้ ไฟเราก็ติดครบหมดเรียบร้อยเนาะ เหลือแต่ใส่หลอด คืนนี้อาจารย์ไลฟ์ไหมช่วงนี้ก็น่าจะงดก่อนเพราะว่าเป็นอ่า อ่าร่างกายไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะมันเหนื่อย เหนื่อยล้าๆอยู่เนาะช่วงนี้ พูดอะไรก็คงไม่ออก เพราะทำทำงานเนาะช่วงนี้เร่ง เพราะงานของเราก็ ทำไฟ อ่าทำไฟทำระบบระบบน้ำตรงนี้ เราก็เลย ทำตรงนี้ให้มัน เสร็จก่อนเนาะ ต่อระบบน้ำกัน แล้วก็ทำความสะอาดวันนี้ทำความสะอาด ทำความสะอาดด้านด้านในเนาะ เพราะว่าช่างจะได้ปูกระเบื้องแล้ว เราก็เลยพากันพาแม่ชีแม่ขาว เขาออก มาทำความสะอาดกัน อ่ามีฝ้าแล้วสวยงามมาก กว้าง เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำใหม่กัน แปดห้องเนาะ น้ำก็สะดวกที่นี่น้ำน้ำไหลดี อันนี้ก็ต้นสน ต้นสนต้นแก้วมุกดานะ น้ำก็ ระบบน้ำ ไหลได้เรื่อยๆนะ น้ำที่วัด แล้วไปดู ทางทางทาง เททางคอนกรีตด้วย พรุ่งนี้จึงจะพากันมาล้างเนาะห้องน้ำ เพราะวันนี้ อ่าเปลี่ยนก๊อกใหม่ ก๊อกมันเตี้ยเกิน นี่ ช่างทาสี ว่าทาสีจริงๆเลย เปื้อนยันพื้นเลย <laughs> โอ้โห นี่ สามารถใช้ได้แล้วใช้ได้ อันนี้ก็ใช้ เห็นช่างเขาว่าใช้งบไปสองแสนกว่าบาทเนาะห้องน้ำตรงนี้แปดห้อง ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นผู้ชาย อ่าฝั่งนี้จะเป็นผู้ชายเนาะ เดี๋ยวเราจะได้เอา ป้ายมาติดไปอยู่ชายหญิง นี่ทางเราจะเทขึ้นไป ก็จะใช้งบประมาณอีกประมาณสามสี่หมื่น เท ให้มันจบ วนรอบ ทางลงมานี้ ห้องน้ำก็ไกลอยู่เนาะแต่ว่าไม่ถึงร้อยเมตรหรอกประมาณสี่สิบห้าสิบเมตร <coughs> เอาใกล้ศาลาไม่ได้เดี๋ยวเวลาเปิดน้ำ อะไรมันจะเสียงดังเนาะเวลานั่งภาวนา เพราะว่าเราใช้ศาลาเป็น อ่าที่ นั่งภาวนาที่ฉันภัตตาหาร ก็อยู่ประมาณนี้อาตมาพอดีพอดี อ่าเสาไฟก็เดินมาแล้ว แต่หญ้าเนี่ยหญ้าเนี่ยต้องต้องนำมาเพิ่มเติมเนาะ นำมาเพิ่มเติมตรงนี้ก็จะถมถมใหม่ อ่าถมใหม่ถมใหม่ ถมให้มัน slope ขึ้น เหมือนภูเขา อ่าต้นนี้ก็เหลืออยู่ได้อยู่แม่ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดต้น เหลืออยู่สิบเจ็ดต้นเนาะ ชา ชาฮักเก้น เดี๋ยวต้องหาที่ปลูก มีอยู่ที่ปลูกเนาะ ตรงทางเข้า ตรงทางเข้าศาลา ด้านข้าง แล้วก็ปลูก ชาฮักเก้นไปด้วย อ่าสาธุโยมพ่อบุญยงนะ สาธุโยมพ่อบุญยงนะ อันนี้มาอัปเดตศาลาลา ศาลา หลังใหม่เนาะ ให้ดูเนาะ หลังจากที่ เริ่มทำมาได้ สามสี่ เดือนแล้วเนาะ ก็ใกล้จะเสร็จละสี่เดือนมาน่าจะสี่เดือนกว่าๆแล้ว ก็พักไปเดือนหนึ่งเนาะ พักไปเดือนหนึ่ง รอดินรอปูนอ่ารอดินรอรถเข้า ใช้เวลา สร้างวัดข้างนอกเนาะ กะว่าจะใช้เวลาประมาณสองปี สองปีให้มันได้กุฏิด้วยเนาะปีหน้ากุฏิโรงครัว ให้ให้มันสมบูรณ์ อันนี้พื้นที่ใหม่เนาะ อ่าเป็นที่น่ายินดีนะอ่าเพราะว่าที่วัดเราก็เป็นวัดแล้วเนาะเป็นวัดถูกต้องตามกฎหมายแล้ว เป็นสมบัติของทุกคนแล้วเนาะ ไม่ใช่ที่พักสงฆ์แล้ว ไม่ใช่สำนักสงฆ์แล้ว อ่ะ ก็ผ่านเป็นเป็นวัดถูกต้องอ่ะ เขาอนุญาตให้ใช้พื้นที่แล้วเนาะ เอาเดี๋ยวเปลี่ยนช่องก่อนเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนช่องก่อน ไปช่องสีฟ้าก่อนมันจะได้เซฟไว้ เซฟไว้ อ่า อ่าถ่ายให้ญาติโยมที่ร่วมทำบุญได้ได้เห็นเนาะ ได้เห็นได้เกิดบุญกุศลอ่าด้วยกันเนาะ เอาเดี๋ยวไปช่องฟ้าก่อนนะ แสงธรรมอ่างเสือนอนเนาะ เดี๋ยวไล่เสร็จก็จะขึ้นไปทำ อ่า